พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
กระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอ และมุ่งสร้างเมกะวัตต์คุณภาพ ด้วยการดำเนินธุรกิจในทุกประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนรอบด้าน พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์และความท้าทาย ใช่ครับ เราไม่ได้เพียงแค่ขยายเมกะวัตต์ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ แต่ที่สำคัญคือต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยีเฮเล่สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าให้สูงที่สุด และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด และเพิ่มสัดส่วนโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในพอร์ตการลงทุน ยังมีอีกนะ เรื่องคุณภาพที่เราใส่ใจ ทั้งเทรนด์ด้านพลังงาน และเทคโนโลยีพลังงาน ลงทุนในเทคโนโลยีพลังงาน เพื่อทำให้ทุกชีวิตเข้าถึงโซลูชันด้านพลังงานครบวงจร ที่ไร้ขีดจำกัด ทุกเมกะวัตต์คุณภาพที่เราสร้าง มีทีมงานที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ ปีอยู่เบื้องหลัง คุณภาพที่ส่งต่อถึงคุณทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นเพราะเราใส่ใจในการเติบโตอย่างยั่งยืนตามหลัก อี เอส จี ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการ ไม่ว่าเราจะเข้าไปดำเนินธุรกิจที่ใด เราต้องเป็นพลเมืองดีของที่นั่น และในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของโลกใบนี้ เราจึงดำเนินธุรกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ จากกระบวนการผลิตไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจากการยกระดับอุตสาหกรรม และส่งเสริมสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน รวมทั้งจากการต่อต้านคอร์รัปชันทุกรูปแบบ รางวัลเหล่านี้คือสิ่งที่ย้ำเตือนให้เราไม่หยุดที่จะดำเนินงานด้านความยั่งยืนให้มีคุณภาพต่อไป และทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมสร้างการเติบโตในทุกๆก้าวอย่างมีคุณภาพและมั่นคงที่สุด เพื่อเมกะวัตต์คุณภาพที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อคุณ บ้านปูเพาเวอร์
สวัสดีครับ ผมกิรณะ ลิมปพยอมครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบ้านปูเพาเวอร์จำกัดมหาชน หรือว่า BPP ขออนุญาตมาอัปเดตสถานการณ์ผลประกอบการในปีพศ สองห้าหกห้า ว่าเกิดอะไรขึ้น การจ่ายเงินปันผล แล้วก็แผนต่อไปในอนาคต ผลประกอบการของปีพศ สองห้าหกห้า นะครับในแง่รายได้ กระแสเงินสดรายสุทธิเนี่ยเราเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหมดเลย แง่รายได้เนี่ยเราเพิ่มมากกว่าปีก่อนหน้าจนมากกว่า สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ในแง่ของกระแสเงินสดกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่หลักๆเนี่ยมาจากผลประกอบการของโรงไฟฟ้าหลักๆ รวมไปถึงการซื้อกิจการของโรงไฟฟ้า Temple One ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ในปีนี้เนี่ยผมว่าเราก็คาดว่าผลประกอบการน่าจะมีการเติบโต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่กับความสามารถในการเข้าซื้อกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ของโรงไฟฟ้าใหม่ๆครับก็จะสามารถทำให้เรามีความสามารถในการทำกำไรสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ไปในข้างหน้าเนี่ยนะครับในเรื่องของการซื้อโรงไฟฟ้าใหม่หรือ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยนะครับว่าในเรื่องตอนนี้เรื่องของการจัดหาเงินทุนน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราก็มีการทำ due diligence แล้วก็คาดว่าจะมีข่าวดีได้ในในในครึ่งปีแรกไตรมาสที่สองนะครับก็จะมีการจ่ายเงินปันผลนะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ สตางค์ก็ทำให้ปี สองห้าหกห้า ทั้งปีเนี่ยเรามีการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ครับก็ทำให้บริษัทมีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ในระดับที่สูงครับเป็นที่เป็นนโยบายของบริษัทไปข้างหน้าเนี่ยจนถึงอีกเกือบเกือบสามปีสิ้นปีคศสองห้าสองศูนย์สองห้าเราก็จะมีเป้าที่ทำเมกะวัตต์ให้ได้อีก ห้าพัน อีก สองพัน เมกะวัตต์นะครับให้ครบ ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์ทั้งในส่วนที่เป็นโรงไฟฟ้า High Efficiency Low Emission หรือว่า HELE แล้วก็โรงไฟฟ้า Renewable ก็นี่ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อจะเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้การทำกำไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยในเรื่องของ Triple E หรือว่า สาม อี ซึ่งเป็นแนวทางการทำธุรกิจบ้านปู Power ไปในอนาคตเนี่ยการสร้าง Ecosystem ของบ้านปู Power เองก็จะสามารถเพิ่มการทำกำไรครับทั้งๆที่ไม่ต้องเพิ่มเมกะวัตต์ก็ได้ในการขยายธุรกิจไปตาม value chain เช่นการทำธุรกิจ trading การทำธุรกิจการขายไฟให้รายย่อยหรือว่า retail ในสหรัฐอเมริกาในเท็กซัสนะครับรวมไปถึงการคงไว้ซึ่ง Operation Excellence E ที่สองครับแล้วก็การใช้เรื่องของ อี เอส จี ในการเป็นหลักในการทำธุรกิจไปในอนาคตก็จะเป็น สาม อี เราในธุรกิจไฟฟ้าในจีนที่เราดูแลอยู่นะครับก็จะจะทราบว่าเรามีโรงไฟฟ้า HELE หรือ High Efficiency เริ่ม operate มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอส แอล จี กลับมาทำกำไรได้เป็นอย่างดี มันเป็นสัญญาณหนึ่งเลยว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเป็นไปได้อย่างดี เพราะ เอส แอล จี เนี่ยต่ออยู่ในสายส่งหลัก พัน เค วี ในภาคเหนือของจีน ก็มีการถูกเรียกใช้ไฟอย่างต่อเนื่อง จะเห็นเลยเห็นได้เลยว่าตอนนี้ธุรกิจ เอส แอล จี เอ่อโรงไฟฟ้า เอส แอล จี ที่เราสร้างมาแล้วก็สื่อสารมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเริ่มกลับมาทำกำไรส่วนโรงไฟฟ้า ซี เอช พี ของเราทั้ง สาม โรงที่อยู่มาแต่ดั้งเดิมเนี่ยผมว่าตอนนี้กลยุทธ์หลักๆ ก็คือการลดต้นทุนการซื้อเชื้อเพลิง แต่อย่างไรก็ตามมีข่าวดีหนึ่งใน ซี เอช พี ก็คือโรงเจิ้งติ้งเนี่ยเพิ่งได้สัมปทานในการทำ rooftop ให้กับภาครัฐภาคเอกชนในเมืองเจิ้งติ้งมามากกว่า หกสิบ เมกะวัตต์แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปเกือบเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางในเมืองจีน รวมไปถึงการลงทุนโรงไฟฟ้าทั้งเรื่อง renewable แล้วก็โรงไฟฟ้า HELE เพิ่มเติมในจีน ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับและผมว่าก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อยากให้จับตาดูในเรื่องของการเติบโตของกลุ่ม BPP ต่อไป ก็อยากจะฝากถึงทางลงทุนว่าในแง่ของการเติบโต อยากให้เฝ้าตามเรื่องของความสามารถในการเข้าซื้อกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่จะระบุถึงเรื่องของรายได้ แล้วก็การสร้างกระแสเงินสดแล้วกำไรของเราในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไป รวมไปถึงในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะครับในเรื่องของการเป็น base load power generation ของกลุ่มบ้านปูนะครับเปลี่ยนผ่านจากโรงไฟฟ้าแก๊สเราก็มีการสร้าง S curve ใหม่ๆ ใช้แอมโมเนีย co-injecting หรือว่า co-firing เข้าไปกับโรงไฟฟ้าถ่านหินเพื่อลด carbon emission อย่างมีนัยยะก็ตรงนี้ผมว่าก็เป็นความตื่นเต้นนะครับแล้วก็อยากจะทำให้น่าจะทำให้บ้านปู Power อยู่ในความสนใจของนักลงทุนขอบพระคุณครับ